มาดูไฟต์ล่าสุดก่อนแขวนนวมของแก้วแฟร์เท็กซ์ครับเจอกับนักชกวัยสดจากประเทศจีนครับโออายุ 26 ครับเจอกับอายุ 40 นะครับไฟต์นี้ที่ท่านแก้วแฟร์เท็กซ์อายุ 40 แล้วครับเจอกับท่านของหลิวฉุนรุ่ยครับผมนักชกดาวรุ่งจากประเทศจีนครับสูง 175 ครับอายุ 26 ในขณะที่ท่านแก้วครับ สูง 169 อายุ 40 ครับเอาละครับมาดูว่าไฟต์สุดท้ายก่อนแขวนนวมของท่านแก้วแฟร์เท็กซ์จะไว้ลายอย่างไรครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเจอกันในรายการ Space One Champions เมื่อวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนปี 2024 หรือปี 2567 นะครับแม่ที่ฝอซานประเทศจีนครับจังหวะนี้ครับแขบเดินเข้าหาหมัด 1-2 ครับแข้งขวามาครับท่านของหลิวเอาแหลกแข้งกันไปนู่นแข้งขวาจอกขาครับท่านของหลิวครับ แม่ หลิวนี่เรียกว่าดาวรุ่งพุ่งแรงของประเทศจีนเลยทีเดียวครับ มาครับมาท้าดวลท่านของแก้วครับที่ตอนนั้นท่านอายุเยอะแล้วครับอายุ 40 แล้วนะครับกาจะโค่นกาจะบดความเก่าของท่านแก้วเพื่อโชว์แฟนมวยชาวจีนให้ชมครับแม่ดูครับโดนทีมนี่ยังสายหน้าบอกไม่พลือผีบ่าวเพิ่มไม่รู้สึกไรนี่อายาฮ่าฮ่าไม่พลือไม่รู้สึกอะไรครับแข้งขวาแข้งคืนครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับทางด้านของท่านแก้วครับ แก้วแฟร์เท็กซ์หรือแก้ววีรศักดิ์เล็กครับนี่คือเจ้าของ คนไทยที่เรียกว่าเป็นแชมป์ K1 หลายสมัยครับก็คือเป็นแชมป์ K1 ถึง 4 สมัยครับเป็นแชมป์ K1 รุ่นไลท์เวทรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทครับเป็นแชมป์ K1 กลางปีซุปเปอร์ไลท์เวทเป็นแชมป์ K1 กลางปีซุปเปอร์ไลท์เวทปี 2018 2016 2014 ครับ แม่เรียกว่า 4 สมัยครับของแชมป์ K1 ครับ 1-2 ครับสุดยอดครับคนไทยคนนี้ครับเป็นแชมป์ฮีโร่ลีเจนด์ครับเป็นแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับเป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลกนะครับเป็นแชมป์ของลุมพินี 2 สมัยครับ แล้วก็ เอาละครับมาดูดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับจังหวะนี้ 1-2 ครับหลิวครับ แข้งขวาหลิวครับเจอหมัด 1-2 จากแก้วครับกอดไปก่อนครับหลิวครับแหม่ ผลักออกมาครับว่ากันไหมครับจังหวะนี้แข้งขวาครับเจอหมัดเข้าไปครับ แขบเข้าหาครับแข้งซ้ายครับจากทางของแก้วครับ เดินเข้าหาครับหลิวครับผมจังหวะนี้ 1-2 ครับหลิวเจอถีบจากแก้ว แก้วขยับเดินเข้าหาก็โยนแข้งซ้ายสวยงามครับแข้งซ้ายตามเดินหมัดซ้ายครับร้อยครับร้อยครับผมจังหวะนี้โอ้ร้อยแรงหอยแครงโลกครับถีบขวาครับแก้ว นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ของช่องนี้ Coach Cheirtv ครับขวางหน้าแวกขวางหน้าบิดมาครับ กรรมการแยกออกมาก่อนครับ แขบเดินเข้าหาแข้งขวาครับ นี่เรียกว่าเป็นการ ชกชิงแชมป์โลกเลยนะครับในรุ่น 65 กิโลกรัมนะครับ Space One Champion World Title นะครับ รายการแชมป์โลกของรายการ Space One ครับแหมถีบขวาครับของแก้วครับ เดินเข้ามาหาเขาหลิว หลิวเย็บซ้ายครับ เข้ามาครับแข้งเจอหมัดครับผมจังหวะนี้หมัดซ้ายจากแก้วครับ อย่างสวยงาม เข้าหาครับแข้งขวาจากหลิว แก้วขยับเดินออกมาครับ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับอ้าวโดนเข้าไปครับหลิวบอกไม่ปลือพี่เบาเพื่อไม่รู้สึกไรไอ้ยา ยิ้มครับเจอหมัดขวาจากแก้วครับ1-2ครับ1-2คืนเอารัวหมัดเข้าใส่ครับระวังครับอย่าเลาๆครับเลาๆเดี๋ยวล้มยาวครับมาครับโอ้เข่าซ้ายครับจากท่านของแก้วครับขวางหน้าไว้ก่อนครับ โอ้กรรมการแยกออกมา ขยับเดินเข้าหาครับอัดศอกครับทางด้านของหลิวเจอท้องจากแก้วเข้าไปครับ กรรมการครับหมดยกพอดีครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแหมความแข็งแรงของชายวัย40นะครับ แม่เจอเรียกว่ารุ่นลูกเลยนะฮะ40เจอ26ครับ จังหวะนี้แข้งซ้ายครับจากแก้วครับมาดูภาพช้าครับทีบขวายันเข้าไปจากแก้วครับ แข้งขวามาเจอหมัดคืนเหมือนกันครับ เรียกว่าตอบโต้ทันทีครับแข้งซ้ายครับจากแก้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coachcheirtv นะครับ ถ้าในช่องทาง Facebook นะครับอย่าลืมกด Follow กดติดตามครับเผด็จเชวงสุวรรณครับ ในช่องทาง YouTube ครับอย่าลืมกด Subscribe ครับถ้าสับตะไคร้ก็ใส่ต้มยำได้เลยนะครับสับตะไคร้ใส่หอมแดงใส่มะนาวนะครับ ต้มยำปลาทูครับอร่อยแน่นอนครับ เอาละครับมาดูดีกว่าครับว่า ยกที่2จะเป็นยังไงครับ ก็หลังจากไฟนี้ท่านแก้วก็ไม่ได้ชก มานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะชกไฟนี้ก็5 ปีครับ5 ปีที่ไม่ได้ชกนะครับ ก็คือไฟล่าสุดคือเมื่อปี 2019 นะครับ แล้วก็ห่างไป 5 ปีนะครับแล้วก็มาขึ้นชกที่ประเทศจีนก็ไฟนี้แล้วครับ เรียกว่า 5 ปีร้างเวทีก่อนจะมาขึ้นชกอีกครั้งเพื่อไว้ลายครับแข้งซ้ายครับจากแก้วครับ เข็บเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ทีบขวาครับ หมัดซ้ายครับหมัด 1-2 มาครับ หมัด 1-2 มาครับท่านของหลิวครับแก้ววนออกมาแข้งซ้ายแก้วครับบันเสียน ดอกนี้แข้งซ้ายครับหลบได้ครับท่านของหลิวครับหมัดขวาครับจากแก้วครับ จังหวะนี้ เก็บเดินออกมาครับ หลิวครับทีบขวาจากแก้วครับ หมัดขวาจากแก้ว เก็บเดินเข้าหาแข้งขวาครับจากหลิว แลกกันไว้ก่อนครับ หมัด 1-2 ครับจากแก้วครับ ต่อมาครับเกือบโดนเข่าครับหลิวครับฉายไปครับฉายไป ฉายไปแปลว่าเกือบไปครับ จังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับจากแก้ว หลิวว่าพลือครับหลิวครับแข้งขวาเจาขาจากหลิว แก้วเดินบทเข้าไปครับ หลิววนออกมา แคบเดินมาผมจังหวะนี้ยับไม่ถึงครับท่านั้นของหลิวแข้งขวาหลิวครับ เหยียบซ้ายจากหลิวครับแข้งซ้ายจากแก้วครับหัวเข้าไปหนึ่งพาง หลิวเข็บเดินมาครับอัดเข้าไว้ครับ แม่แก้วจะเข้าแต่หลิวถอยร่นนะครับ ไม่ให้เข้าอย่างง่ายๆครับแข้งขวาครับ แก้วขยับเดินเข้าหา พยายามหาช่องเข้าทำครับหลิวต่อยมาไม่โดนครับหลิวครับ ถีบขวาจากแก้วยักหงายเลยครับโอ้ยักหงายลงไปนอนหงายแลวันเลยครับ โอ้ถีบลูกนั้นครับ กระเด็นกระโดนกันเลยทีเดียวครับผมหลิวจังหวะนี้โอ้มาครับถีบซ้ายครับแม่หลิวเสียท่าเลยครับหลิวครับถีบขวาครับแก้วแข้งซ้ายหลิวบันเซียน อ้าว เน่บอกยังไงครับมาครับเอาเดินเข้าหาว่ากันไหมครับ เก็บเดินมาครับจังหวะนี้แข้งขวาครับจากหลิวครับ เดินออกมาครับหลิวครับแก้วก็หาช่องเข้าทำอยู่ครับ หลิวก็ถอยร่นครับ ขยับเข้ามาครับหมัดซ้ายครับจังหวะนี้เอาวงในครับวงในครับจะเข่ากันเข่าไว้ครับดันเขาจะเข่าโยนเข่าซ้ายไปหนึ่งดอกครับกรรมการบอกนี่ บอกให้หยุดแล้วฟังนิดนึงแก้วขอโทษขอโพยครับ นะครับแม่ไม่ได้ยินครับ เสียงเชียร์ดังครับจังหวะนี้หมัด1-2ครับหมัดซ้าย ครับ แก้วเดินเข้าหาครับถีบขวาครับ ทางด้านของแก้วแข้งขวาจากหลิวตามด้วยหมัดขวาแข้งซ้ายแก้วคืนทันทีครับ ขยับเดินเข้าหาจังหวะนี้ครับ หลิวก็หลิวชกไม่โดนครับหลิวครับล้องหมดเลยครับหลิวล้องแปลว่าโผล่แปลว่าพลาดครับเจอหมัดซ้ายจากแก้วครับ จังหวะนี้ แข้งขวาครับ นึกว่า ไฟนี้แก้วไม่มีลกๆเลยไม่มีการลกๆเลยนะครับไม่ลกๆก็ไม่พัดพลกครับไม่ลกๆคือไม่ลนลานครับ แล้วก็เรียกว่าออกอาวุธนี้ไม่โฉไม่ช้าครับ นะครับอาวุธแต่ละดอกนี้ หวังผลได้ทั้งสิ้นครับ หมดยกที่2ครับ ไม่โฉไม่ช้าคือไม่โฉงช้างไม่ฉาบฉวยนั่นเองครับ เอาละครับนี่เรียกว่า วัย40 ปีชกได้ขนาดนี้นี่สุดยอดครับแข้งซ้ายจากแก้วครับ แข้งซ้ายหนึ่งพางครับ จังหวะนี้ใครเป็นเดินเข้าหาครับ จะเข่าแต่ว่าทางด้านของหลิวนี่เอาตัวไปก่อนได้ครับ มันนี้คล่อมครับคล่อมไปนิดหนึ่ง ทีบขวานี่ดอกนี้ครับลงไม่นอนตะแคงแมงเทงเลยครับ ถีบขวายักหงายเลยครับ ยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับนั่นคือยักหงายนะครับ รายการ Space One มี ring girl ด้วยนะครับแต่ว่าให้ ring girl เดินที่ขอบเวทีครับสังเกตว่าเวทีที่เขาขอบจะกว้างมากนะครับ ก็มีส่วนดีครับกว้างแบบนี้คือพื้นที่ในการเดินนี่ก็ เดินได้เยอะครับ ให้น้ำครับให้น้ำ นี่ครับเรียกว่า สดเจอเก๋าหรือของแท้ครับ สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะสอนมวยสดครับงานนี้ครับ แก้วนี้เรียกว่า เสียเปรียบทั้งเรื่องอายุที่เยอะกว่าครับส่วนสูงที่น้อยกว่าด้วยครับ ทางด้านของหลิวนี่มาสดอย่างเดียวครับมัด 1-2 หลิวครับจังหวะนี้แก้วเข้าไปรัดไว้ครับ รัดแบบนี้แยกออกมาถีบซ้ายครับหลิว แก้วจะเข้าไม่ถึง1-2ครับ ไม่โดนนะฮะหลิวฮะเมื่อสักครู่ครับแข้งขวาไม่ถึงครับหลิวครับแข้งซ้ายจากแก้วครับ ปัดขาทิ้งครับมัน1-2 3ไม่โดนครับหลิวไม่โดนเลยครับล็อกไว้แบบนี้แก้วจะพลิกเมียแต่กรรมการไม่ให้พลิกเมียครับกรรมการครับแหม่ ทีบขวาจากแก้วครับแหม่แล้วนี่ครับบัตรสปินครับ อ๋ออย่าครับอย่าใช้ศอกมันโดนศอกคือแก้วเวียงทั้งแขนนะครับแต่ไม่โดนศอกเอ้าโดนผลักอกอีกต่างหากครับจังหวะนี้ครับ แขบเดินเข้าหาครับ วาบเลยครับมันขวาแข้งขวาครับ แข้งขวาขึ้นสูงครับจากแก้วครับบันเสียน ดอกนี้ เขียบเดินมาครับ ถีบขวาจากแก้วมาซ้ายจากแก้วครับล็อกไว้ก่อนครับเข่าซ้ายแก้วครับ เข่าซ้ายของหลิวครับขออภัยครับ เขียบเดินเข้าหาครับแข้งขวาหลิว แก้วแข้งซ้ายครับหวดเข้าไปหนึ่งผางทีมาครับหมัด1-2เข่าขวาหลิวนี่ออกอาวุธนี่ลกๆนะครับลนลานนะครับ ออกเยอะแต่ออกไม่ค่อยโดนครับหลิวครับ หมัดขวาจากแก้วครับจังหวะนี้ เก็บเดินมาครับ ว่าเพลือครับหลิวครับ แก้วรับตั้งมั่นไว้ก่อนครับไม่รีบไม่ร้อนครับไม่แคบครับแก้วไม่แคบ หลิวจะเข้ามาครับแข้งขวา ยังไงครับจังหวะนี้ครับแล้วเจอพลิกหมีลงไปครับโอ้ลงไปทั้งคู่นะครับ ท่านแก้วชื่อจริงก็ท่านสราวุธประภัยเพชรนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับล็อกเข้ามาครับเข่าขวาครับ ทางนั้นของหลิวนี่พยายามจะรัวอาวุธเข้าใส่ครับแต่ออกอาวุธนี่ค่อนข้างลกๆนะครับ ลกๆลนลานครับ เจอแข้งซ้ายจากแก้วครับ หมัดซ้ายครับจังหวะนี้แล้วจับพลิกหมีลงไปครับ ลงไปนอนทับขึ้นคร่อมเลยทีเดียวครับ อย่างมาว่ากันไหมครับกรรมการบอกอย่าพลิกเยอะเลยอย่าพลิกเยอะเดี๋ยวแพทนั่น จังหวะนี้ก็ต่อยท้องครับ อย่าพลิกเยอะเดี๋ยวเผ็ดนะฮะแม่ เดินเข้าหาแข้งขวาไม่โดนครับหลิวครับ ไม่ค่อยโดนครับแข้งซ้ายจากแก้วครับหมัด1-2คล่อมครับหลิว ออกอาวุธมั่วซะเยอะนะครับหลิวครับ ตามสายตาครับชัดเจนครับทีขวาไม่โดนครับหลิวครับ ทีขวาจากแก้วครับ แข้งซ้ายจากแก้วเข้าเตะเข้าก้างครับ จังหวะนี้เข้ามาเข่าขวาแก้วครับผมจังหวะนี้ครับ จับกดไว้เลยครับ กรรมการแยกออกมาครับ แขบเดินเข้าหาแข้งซ้ายจากแก้ว เอาคล่อมไปหน่อยครับจังหวะนี้ ล็อกไว้ครับหลิวหลิวได้แต่ล็อกแล้วครับ นะทีขวาจากแก้วยันเอาไว้ครับเกือบยักหงายครับชายไปครับหมดยกพอดีครับ โอ้นี่ครับ เรียกว่า รุ่นพ่อเจอรุ่นลูกเลยของแท้เลยครับ นะครับ เรียกว่าเป็นไฟไว้ลายนะครับ คืออย่างที่บอกครับว่าก่อนจะเป็นไฟนี้เนี่ยไฟล่าสุดของแก้วก็คือเมื่อปี 2019 นะครับ นี่ครับจังหวะนี้ แล้วก็ไฟนี้ก็ไฟปี 2567 นะครับก็ 2019 ก็ปี 2562 นะฮะ นะครับ ก็ 2562 แล้วก็เว้นว่างไป 5 ปี แล้วก็มาชกไฟนี้นะครับ โดยทางจีนนี่เรียกว่า ชวนไปให้ชกนะครับ ก็หลังจากไฟนี้ท่านแก้วก็หยุดพักไปเลยครับนะครับ เรามาดูว่าผลของไฟนี้จะเป็นยังไงดูฮะแม่นักชกชาวจีนนี่ ดูท่าทางจะมั่นใจเหลือเกินครับดูครับ ไม่ร่วงนะฮะ ไม่ร่วงกันสดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ แหมเรียวนะฮะ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ นี่พี่เรื่องบอกอย่ามั่นใจเกินน้องเบ้า แล้วก็โทโทโยโทเทพโทเทพกระเด็นผ่านนั้นไปมั่นใจสักขนาดนั้นไอ้ยานะฮะ อย่ามั่นใจเกินไปครับดูที่คะแนนดูที่ผลของกรรมการครับ ร่างกายนี้ต่างกันชัดเจนนะครับอย่างที่บอกครับว่าท่านแก้วท่านไม่ได้ชกมวย5 ปีแล้วนะครับก่อนจะมาชกไฟนี้นะครับ แล้วครับก็ ดูว่าจะชูมือไปทางไหนครับอย่า ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง Coachcheirtv นะครับผม ในช่องทาง Facebook จะเป็นพเด็จเชวงสุวรรณนะครับ ช่องทาง YouTube ก็ Coachcheirtv ครับ กด Subscribe แล้วอย่าลืมใส่ต้มยำนะครับ ต้มยำปลาทูครับ จังหวะนี้ หลายท่านถามว่าท่านแก้วไปไหนครับก็หลังจากไฟนี้คือปกติท่านแก้วจะสอนมวยอยู่แล้วนะครับ เป็นครูมวยสอนมวยครับ ไฟนี้ก็เรียกว่ามาชกไว้ลายครับ อายุ 40 เจอกับนักมวยอายุ 26 นะครับ ดูว่ากรรมการให้ไปทางไหนครับโอ้งงครับกรรมการให้ไปทางแก้วนะครับ นักชกจีนงงเลยครับงงเลยเป็นเปล่าโอ้เป็นไปได้พลือแก้วชนะนะครับ เดี๋ยวนะฮะคะแนนยังไปทางแก้วอยู่นะฮะ โอ้แล้วเป็นแก้วชนะทั้ง3เสียงครับ ดูครับ ก็เป็นชัยชนะ ล่าสุด ของแก้วแฟร์เทคนะครับ คว้าแชมป์โลกนะครับของรายการ Space One ไปได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แก้ววีรศักดิ์เล็กหรือแก้วแฟร์เทคนะครับ เรียกว่าเป็นการทิ้งทวนครับ ทิ้งทวนไว้ลายนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าท่านจะกลับมาชกอีกเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ จะมีไฟหน้าอีกต่อไปหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านสอนมวยอยู่นะครับ ท่านแก้วสอนมวยอยู่นะครับ เป็นครูมวยอยู่ครับ ก็เรียกว่าเป็นไฟทิ้งทวนเป็นไฟไว้ลายนะครับ กับการถูกเชิญไปชกที่ประเทศจีนแล้วก็ได้แชมป์นะครับ แชมป์เข็มขัดฮะ เข็มขัดแชมป์ของรายการ Space One นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coachcheirtv นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเข็มขัดแชมป์เส้นล่าสุดของท่านแก้วแฟร์เท็กซ์ครับ เอาละครับ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 ผมจะไปดีไหมเนี่ย เพราะว่าผมเห็นน้องริงเกิลแต่ว่าตากล้องไม่ถ่ายให้ชัดเจน ไปแล้วกันครับนะ ไปดีกว่าครับ อ่ะ นี่ครับไฟไวไลน์ไฟล่าสุดนะครับ ของท่านแก้วแฟร์เท็กซ์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ